ฝากกดติดตามช่องและกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้บ้างนะคะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่วรรณอีกครั้งนะคะ ในช่อง Wan Makeup นะคะ วันนี้พี่วรรณจะมาทำคลิป DIY การใช้หน้ากากอนามัยซ้ำยังไงให้ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ช่วยในการประหยัดในการใช้หน้ากากอนามัยนะคะ ก็เทคนิควิธีนี้สามารถนำมาใช้ได้กับทุกคนเลยนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ หน้ากากอนามัยแบบนี้นะคะ เราก็ควรที่จะใช้ครั้งเดียวทิ้งนะคะ แต่เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยทุกคนรายได้เป็นศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางสิ่งที่มันสามารถประหยัดหรือ save ค่าใช้จ่ายได้นะคะ เราก็ควรจะทำวันนี้พี่วรรณก็เลยทำคลิป DIY นะคะ เพื่อช่วยประหยัดในเรื่องของการใช้หน้ากากอนามัยรายวันมาให้ได้ดูกันนะคะ การใช้หน้ากากอนามัยนะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของทุกคนไปแล้วนะคะ เราก็ต้องพยายามหาวิธีที่จะประหยัดแล้วก็สามารถใช้ซ้ำได้นะคะ วันนี้ก็เลยทำคลิปนี้ออกมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เผื่อจะได้เป็นประโยชน์ในการใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ คลิป DIY คลิปนี้สิ่งที่จะใช้นะคะ ในการทำก็คือจะมีกระดาษทิชชู่เปียกนะคะ แล้วก็กรรไกรนะคะ มาดูวิธีการทำกันนะคะว่าทำยังไงนะคะ
เมื่อเรามีทิชชู่เปียกแล้วนะคะ กับกรรไกรเราก็ดึงเอาทิชชู่เปียกนะคะ ไปตากแดดให้ตัวกระดาษทิชชู่เปียกด้านในเนี่ยแห้งก่อนนะคะ ก็คือแห้งสนิท หลังจากนั้นเราก็ นำกระดาษทิชชู่เปียกนะคะ มาพับ ครึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พับตรง ขอบตรงชายด้านล่างอีกนิดนึงนะคะ ประมาณสัก1นิ้วก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้กรรไกรตัดนะคะ เพื่อทำเป็นที่เกี่ยวหูเรานะคะ
หลังจากที่เรานำกระดาษทิชชู่เปียกไปตัดแล้วนะคะ ก็จะได้รูปทรงออกมาอย่างนี้นะคะ คราวนี้เราก็ นำ ทิชชู่เปียกอันนี้นะคะ ที่เราตัดได้นะคะ สวมเป็นชั้นแรก สวมเป็นชั้นแรกนะคะ เพื่อเป็นการกันเปื้อนนะคะ แล้วก็ สวม หน้ากากอนามัยสีเขียว เป็นชั้นที่2ด้านนอกอย่างนี้นะคะ ก็ เวลาเราใช้งานเสร็จใช่ไหมคะ เราก็เอาอันนี้ ไปตากแดดฆ่าเชื้อก็ได้ค่ะ บริเวณด้านในก็จะเป็นการกันสิ่งสกปรก ที่เลอะนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงที่แต่งหน้าบางทีเครื่องสำอางก็จะเลอะด้านในใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเรานำกระดาษทิชชู่เปียกมาทำอย่างนี้นะคะ มันก็ ทิ้ง ในส่วนชั้นแรกนี้ได้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ทุกวันนะคะ ก็ใช้ซ้ำแค่สัก 2-3 วัน ก็ควรจะทิ้งแล้วนะคะ สถานการณ์ตอนนี้นะคะ ก็ค่อนข้างวิกฤตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งใดที่เราสามารถประหยัดหรือว่าช่วยลดค่าใช้จ่ายรายวันของเราในขณะที่รายได้เป็นศูนย์ได้นะคะ เราก็ลองทำกันดูนะคะค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้ได้ดูกันเรื่อยๆนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ